วินาทีที่คุณกำลังดูคลิปนี้ อาจมีสงครามเงียบที่กำลังปะทุขึ้นบนโลกออนไลน์ แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดไม่ใช่ความรุนแรง แต่มันคือปรากฏการณ์ประหลาดที่ทั่วโลกต้องยืนงง เมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครหน้าไหนกล้าแตะต้องประเทศไทย ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ จู่ๆจะมีกองทัพไซเบอร์นับล้านคน จากประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างออกไปพันไมล์ลุกฮือขึ้นมาเป็น โล่มนุษย์ ปกป้องคนไทย อย่างบ้าคลั่งโดยที่เราไม่ต้องร้องขอ พวกเขาพร้อมใจกันเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นธงชาติไทย และระดมคอมเมนต์ตอบโต้ศัตรูแทนเราทุกวินาทีจนฝ่ายตรงข้ามต้องล่าถอย คำถามที่น่าตกใจคือ ทำไม พวกเขาไม่ใช่คนไทย พวกเขาพูดคนละภาษา และที่สำคัญ อินโดนีเซียคือประเทศมุสลิมที่เคร่งครัดและใหญ่ที่สุดในโลก อะไรทำให้พวกเขาถึงยอมแตกหักกับคนทั้งโลก เพียงเพื่อปกป้องเมืองพุทธาอย่างสยาม นี่มันผิดธรรมชาติของการเมืองโลกอย่างสิ้นเชิง แต่สำหรับพวกเขา ไทยไม่ใช่แค่พันธมิตรทางธุรกิจ แต่มันคืออะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น ปรากฏการณ์ Indonesia Love Thailand ที่เราเห็น ไม่ใช่แค่กระแสชั่ววูบของวัยรุ่น แต่มันคือหลักฐานของสายสัมพันธ์ลับๆ ที่ฝังรากลึกอยู่ใน DNA ของพวกเรามานานกว่า 150 ปี พวกเขาไม่ได้มองเราเป็นแค่เพื่อนบ้าน แต่มองเราเป็นพี่น้องร่วมสาบาน ที่ใครจะมารังแกไม่ได้ ความลับของความรักที่ไร้เงื่อนไขนี้คืออะไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ แต่มันซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์เลือด คำสัญญาของกษัตริย์ และรหัสลับทางทหารที่โลกไม่เคยรู้ วันนี้ผมจะพาคุณไปเปิดเผยความลับของมหามิตร ที่แท้จริง เรื่องราวที่คุณจะฟังแล้ว ต้องขนลุกและน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว ลองหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปในอดีต สู่ช่วงเวลาที่โลกยังเดินทางด้วยเรือกลไฟและรถม้า ลองจินตนาการถึงปีพุทธศักราช 2414 ท่ามกลางเสียงคลื่นที่ซัดสาดชายฝั่งของเกาะชวา ในเวลานั้น สยามประเทศกำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากมหาอำนาจตะวันตก แต่แทนที่จะเลือกเดินทางไปยุโรปทันที พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 กษัตริย์หนุ่มผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์ของไทย กลับทรงเลือกที่จะหันหน้าลงสู่ทิศใต้ การเสด็จประพาสต่างประเทศครั้งแรกในประวัติศาสตร์สยาม จุดหมายปลายทางนั้นคืออินโดนีเซีย ทำไมต้องเป็นที่นี่ คำถามนี้อาจก้องอยู่ในหัวของนักประวัติศาสตร์หลายคน พระองค์ไม่ได้เสด็จไปเพียงเพื่อทอดพระเนตรความเจริญ แต่ทรงไปเพื่อ ผูกใจ บันทึกเก่าแก่ของราชสำนักชวาเล่าว่า บรรยากาศในวันนั้นเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความอบอุ่นอย่างประหลาด กษัตรีหนุ่มจากสยามไม่ได้วางพระองค์เป็นผู้ยิ่งใหญ่จากต่างแดน แต่ทรงปฏิบัติต่อเจ้าบ้านและประชาชนชาวชวา ด้วยความเคารพและถ่อมตน ราวกับเป็นพี่น้องที่พลัดพรากจากกัน รอยยิ้มและไมตรีจิตที่พระองค์มอบให้ ได้ทลายกำแพงแห่งความแตกต่างทางเชื้อชาติและภาษาลงอย่างราบคาบตั้งแต่วันแรก เพื่อเป็นพยานแห่งมิตรภาพที่จะคงอยู่ตลอดไป พระองค์ได้ทรงมอบของขวัญชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งไว้ให้แก่แผ่นดินชวา นั่นคือ รูปปั้นช้างสำริดขนาดสง่างาม คุณรู้หรือไม่ว่า จนถึงทุกวันนี้ ผ่านมากว่า 150 ปีแล้ว ไม่ว่าจะผ่านสงครามโลก ผ่านการปฏิวัติ หรือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่รุนแรงแค่ไหนในอินโดนีเซีย ช้างตัวนี้ยังคงยืนตระหง่านอยู่ที่เดิมไม่เคยไปไหน มันตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์แห่งชาติในกรุงจาการ์ตา และด้วยความรักที่ชาวอินโดนีเซียมีต่อของขวัญชิ้นนี้ พวกเขาถึงกับเรียกพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของตัวเองอย่างติดปากว่า มิวเซียม กาจา หรือพิพิธภัณฑ์ช้าง ลองคิดดูสิครับ จะมีกี่ประเทศในโลกที่ยอมเอาสัญลักษณ์ของชาติอื่นมาตั้งเป็นชื่อเล่นของสถานที่สำคัญระดับชาติของตัวเอง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการแสดงออกถึงความผูกพันที่คนอินโดนีเซียมีต่อไทย ช้างสำริดตัวนั้นไม่ใช่แค่ก้อนโลหะที่เย็นเฉียบ แต่มันคืออนุสรณ์สถานที่มีชีวิต มันเป็นดั่งคำมั่นสัญญาเงียบๆที่กษัตริย์ไทยได้ฝากไว้ว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน สยามและชวาจะเป็นมิตรแท้ต่อกันเสมอ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของรากฐานที่แข็งแกร่ง ที่ทำให้ต้นไม้แห่งมิตรภาพนี้ยังคงแผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมพวกเรามาจนถึงปัจจุบัน แต่ความมหัศจรรย์ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องราวในประวัติศาสตร์เท่านั้น เพราะลึกลงไปในจิตวิญญาณ เรายังมีรหัสลับบางอย่างที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าขนลุกยิ่งกว่านี้ หากมองจากภายนอกเพียงผิวเผิน ไทยและอินโดนีเซียอาจดูเหมือนเส้นขนานที่ไม่มีวันบรรจบกันได้เลย ฝั่งหนึ่ง คือดินแดนแห่งเจดีย์สีทอง และวิถีชาวพุทธที่สงบงาม ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่ง คือมหาอำนาจแห่งโลกมุสลิม ที่มีเสียงสวดมนต์ดังก้องกังวานวันละ5 เวลา ความแตกต่างทางศาสนานี้ ควรจะเป็นกำแพงที่หนาที่สุดที่กั้นเราออกจากกัน แต่เชื่อไหมครับว่า ลึกลงไปใต้เปลือกนอกนั้น เรากลับมี รหัสพันธุกรรมทางจิตวิญญาณ ชุดเดียวกันที่ซ่อนอยู่ ลองหยิบพาสปอร์ต หรือเอกสารราชการของทั้งสองประเทศขึ้นมาดูสิครับ คุณจะพบคำตอบที่น่าขนลุกซ่อนอยู่ที่ตราสัญลักษณ์นั้น ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงพญาครุนอ ในขณะที่ประเทศไทยเทิดทูน พระครูผ้า เป็นตราแผ่นดินและสัญลักษณ์แทนองค์พระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยอำนาจบารมี เพื่อนบ้านของเราอย่างอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก กลับเลือกใช้ การูดา ปัญจศีล หรือพญาครุฑเป็นตราประจำชาติด้วยความภาคภูมิใจสูงสุดเช่นกัน นี่ไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาเลยนะครับ ลองคิดดูว่ามันต้องใช้ความใจกว้างและการเคารพในรากเหง้าขนาดไหนที่ประเทศมุสลิมจะยอมรับเทพเจ้าจากตำนานพระหมฮินดูมาเป็นหัวใจสำคัญของชาติแบบนี้ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่า แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนศาสนา หรือความเชื่อของเราไป แต่สายเลือดและรากฐานทางวัฒนธรรมร่วมกันนับพันปีของเราไม่เคยถูกลบเลือนหายไปไหน ชาวอินโดนีเซียไม่ได้มองครุฑเป็นแค่รูปปั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลัง การปกป้อง และจิตวิญญาณของนักสู้ ซึ่งตรงกับความรู้สึกของคนไทยทุกประการ ลองจินตนาการถึงความรู้สึกของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินหลงทางอยู่ในจาการ์ตาดูสิครับ ท่ามกลางตึกสูง และผู้คนที่พูดภาษาที่เราไม่เข้าใจ ทันทีที่สายตาเหลือบไปเห็นรูปปั้นครุฑกางปีกตระหง่านอยู่บนยอดตึกราชการ วินาทีนั้น ความรู้สึกหวาดกลัวจะมลายหายไปทันที และถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างประหลาด มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในต่างแดน แต่เรากำลังยืนอยู่หน้าบ้านของญาติผู้ใหญ่ที่คุ้นเคย สายตาที่ดุดัน แต่ทรงพลังของพญาครุฑทั้งสองแผ่นดิน คือเครื่องยืนยันว่าเราคือ พี่น้องคนละแม่ ที่มีจิตวิญญาณเดียวกัน และความผูกพันทางจิตวิญญาณนี้เอง ที่นำไปสู่ความไว้เนื้อเชื่อใจในระดับที่โลกต้องตกตะลึง เมื่อทหารของทั้งสองชาติกล้าทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดในสนามรบ ในโลกอันโหดร้ายของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในเรื่องของความมั่นคงและความลับทางทหาร คำว่า ไว้ใจ แทบจะเป็นสิ่งต้องห้ามและเป็นไปไม่ได้เลย ไม่มีประเทศไหนในโลกที่จะยอมเปิดเผยเขี้ยวเล็บ หรืออนุญาตให้กองทัพต่างชาติเข้ามาล่วงรู้จุดอ่อนของตนเองได้ง่ายๆ แต่กฎเหล็กข้อนี้ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้เลยกับคู่หู ไทย อินโดนีเซีย เคยมีข่าวลือหนาหูในแวดวงความมั่นคงระดับสูงว่า ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ชายแดนไทยตึงเครียดที่สุด ทางการอินโดนีเซียเคยส่งสัญญาณลับมาว่า คลังแสงของเราคือคลังแสงของคุณ หากไทยต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์ใด ๆ เพื่อปกป้องอธิปไตย พวกเขาพร้อมจะสนับสนุนทันที โดยไม่ต้องเซ็นสัญญาซื้อขายที่ยุ่งยาก นี่คือสิ่งที่เรียกว่า เช็คเปล่า ทางการทหารที่หาได้ยากยิ่งในประวัติศาสตร์ แต่เรื่องราวที่พิสูจน์ความไว้ใจนี้ได้ดีที่สุด ไม่ใช่เรื่องบนโต๊ะเจรจา แต่เป็นเหตุการณ์จริงในสนามฝึก ที่เล่าขานกันปากต่อปาก ในหมู่ทหารหน่วยรบพิเศษ ลองจินตนาการภาพในสนามฝึกซ้อมรบร่วมที่เต็มไปด้วยฝุ่นควัน แสงแดดที่แผดเผา และเสียงระเบิดจำลองที่ดังกึกก้อง ท่ามกลางสถานการณ์กดดันของการจำลองการรบแบบประชิดตัว เมื่ออาวุธประจำกายของทหารไทยนายหนึ่งเกิดขัดข้องกระทันหันในจังหวะชี้เป็นชี้ตาย สิ่งที่ทหารอินโดนีเซียข้างๆทำไม่ใช่แค่การยื่นแมกกาซีนสำรองให้ตามยุทธวิธีปกติ แต่เขากลับยื่น ปืนประจำกายของเขาเองให้กับพี่น้องทหารไทยคนนั้น โดยไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว พร้อมกับสายตาที่มุ่งมั่น และสื่อความหมายชัดเจนว่า เอาไปใช้เลย พี่ชาย ปืนของผมก็เหมือนปืนของท่าน เพราะเรากำลังสู้เพื่อเป้าหมายเดียวกัน คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ในทางยุทธวิธีและวินัยทหารแล้ว ปืนประจำกายเปรียบเสมือนชีวิต และเกียรติยศของทหาร การส่งปืนตัวเองให้คนอื่นถือเป็นเรื่องที่บ้าบิ่น และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่การกระทำในวันนั้นมันสะท้อนให้เห็นถึงระดับความไว้เนื้อเชื่อใจ ที่เรียกว่า trust ขั้นสูงสุด มันคือสภาวะที่ทหารทั้งสองชาติ พร้อมที่จะยื่น เอาหลังชนกัน back to back เพื่อระวังภัยให้กันและกัน โดยไม่ต้องระแวงเลยว่า เพื่อนข้างหลังจะหักหลังเราเมื่อไหร่ ความสัมพันธ์ทางทหารของไทยและอินโดนีเซีย จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการคานอำนาจในอาเซียน แต่มันคือความเป็นพี่น้องร่วมสาบานที่พร้อมจะตายแทนกันได้ นักวิเคราะห์ความมั่นคงระดับโลกยังต้องยอมรับว่า ความสัมพันธ์แบบนี้แหละคือ เสาหลักที่แท้จริงที่ทำให้อาเซียนยังคงแข็งแกร่งอยู่ได้ และเมื่อความไว้ใจในสนามรบมีมากขนาดนี้ มันจึงส่งผลให้เกิดความร่วมมือในยุคสมัยใหม่ที่รวดเร็วและเด็ดขาดที่สุด โดยเฉพาะเมื่อเราต้องเผชิญกับศัตรูที่มองไม่เห็นตัวในโลกไซเบอร์ ในยุคศตวรรษที่ 21 ศัตรูตัวฉกาจที่น่ากลัวที่สุดไม่ได้มาในรูปแบบของกองทัพรถถังหรือเครื่องบินรบอีกต่อไป แต่มันคือปีศาจที่มองไม่เห็นตัว ที่แฝงกายมาในสายโทรศัพท์และหน้าจอคอมพิวเตอร์ เพื่อปล้นทรัพย์สินและทำลายชีวิตของผู้คนบริสุทธิ์ ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ ในขณะที่หลายประเทศต้องติดขัดอยู่กับขั้นตอนทางราชการที่ล่าช้าในการขอความช่วยเหลือข้ามพรมแดน แต่สำหรับคู่หู ไทย อินโดนีเซีย แล้วเราได้ฉีกกฎเกณฑ์เหล่านั้นทิ้งไปจนหมดสิ้น ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของปฏิบัติการลับที่รู้จักกันในนาม Thunderbolt หรือปฏิบัติการสายฟ้าฟาด ลองจินตนาการถึงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในกรุงจาการ์ตา ทันทีที่ตำรวจไซเบอร์ของไทยส่งพิกัดเป้าหมายลับไปยังกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติอินโดนีเซีย เชื่อไหมครับว่า ไม่มีการขอเอกสารราชการที่ยุ่งยาก ไม่มีการรออนุมัติข้ามวันข้ามคืน เพียงแค่ไม่กี่นาทีหลังจากวางสาย กองกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอินโดนีเซียพร้อมอาวุธครบมือ ก็ได้บุกพังประตูรังลับของมิจฉาชีพเหล่านั้นทันที ภาพที่เห็นคือเจ้าหน้าที่อินโดนีเซียกระโจนเข้าล็อกตัวคนร้าย ยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นับร้อยเครื่องที่กำลังรันสคริปต์หลอกลวงคนไทยอยู่ มันรวดเร็ว รุนแรง และแม่นยำ ราวกับฉากในหนังแอคชั่นฮอลลีวูด แต่สิ่งที่กินใจคนไทยที่สุด ไม่ใช่แค่ความเก่งกาจในการจับกุม แต่มันคือคำประกาศสิทธิ์ของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ชาวอินโดนีเซียที่กล่าวไว้กลางวงสัมภาษณ์ ด้วยแววตาที่ดุดันว่า แผ่นดินอินโดนีเซียคือบ้านของพี่น้องชาวไทยเช่นกัน ดังนั้น ใครก็ตามที่บังอาจใช้แผ่นดินนี้เป็นฐานเพื่อทำร้ายคนไทย พวกมันคือศัตรูของพวกเราด้วย และเราจะไล่ล่าพวกมันจนสุดขอบโลก คำพูดนี้ไม่ได้ทำขึ้นเพื่อสร้างภาพ แต่มันคือการประกาศสงครามกับใครก็ตามที่คิดจะแตะต้อง มหามิตร ของพวกเขา ความร่วมมือที่ไร้รอยต่อนี้ คือเครื่องพิสูจน์ว่ามิตรภาพของเราไม่ได้มีไว้แค่โชว์สวยหรูในงานเลี้ยงทางการทูตแต่ มันคือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ที่คอยดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกเราทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณคิดว่าความช่วยเหลือเรื่องการจับโจรนั้นน่าประทับใจแล้ว เรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้คุณต้องหลั่งน้ำตา เพราะเพื่อนแท้เขาไม่ได้วัดกันในวันที่เราชนะ แต่วัดกันในวันที่เราสูญเสียทุกอย่างและไม่มีแม้แต่แรงที่จะยืน โบราณท่านว่า เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก มิตรภาพที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่เสียงหัวเราะในงานปาร์ตี้ แต่มันจะเปล่งประกายเจิดจ้าที่สุด ในวันที่ท้องฟ้าถล่มลงมาตรงหน้า คุณยังจำปี 1997 หรือพ.ศ. 2540 ได้ไหมครับ ปีที่คำว่า ต้มยำกุ้ง ไม่ใช่อาหารอันโอชะ แต่คือฝันร้ายที่ทำลายเศรษฐกิจไทยจนย่อยยับ ในวันนั้น ประเทศไทยเปรียบเสมือนคนที่กำลังจมน้ำและตะเกียกตะกายหาอากาศหายใจ ทุนสำรองหมดเกลี้ยง ธุรกิจล้มละลาย และคนไทยนับล้านสิ้นหวัง โลกทั้งใบหันหลังให้เรา หลายประเทศมองเราเป็นตัวปัญหา แต่ท่ามกลางความมืดมิดนั้น มีแสงสว่างดวงหนึ่งส่องมาจากทิศใต้ คุณรู้ไหมครับว่า ในขณะที่อินโดนีเซียเองก็กำลังเผชิญกับพายุเศรษฐกิจที่รุนแรงไม่แพ้กัน ค่าเงินรูเปียดิ่งเหว และเกิดการจลาจลในประเทศ รัฐบาลอินโดนีเซียกลับตัดสินใจทำในสิ่งที่โลกต้องจารึก พวกเขาควักเนื้อตัวเอง เจียดเงินก้อนโตถึง 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อเข้าร่วมกองทุนกู้ชาติ IMF ช่วยเหลือประเทศไทย ลองจินตนาการดูสิครับ เพื่อนที่กำลังหิวโซคนหนึ่ง ยอมแบ่งข้าวก้อนสุดท้ายในมือให้เพื่อนที่กำลังจะอดตายกิน นี่ไม่ใช่เรื่องของผลประโยชน์ แต่มันคือ ใจล้วนๆ ผู้นำอินโดนีเซียในยุคนั้น กล่าวประโยคที่ทำเอาคนไทยน้ำตาไหลว่า ถ้าไทยล้ม อาเซียนก็ล้ม เราจะปล่อยให้พี่น้องของเราเดินลำพังไม่ได้ หนี้บุญคุณในวันนั้นถูกตอบแทนด้วย ชีวิต ในปี 2547 เมื่อคลื่นยักษ์สึนามิถาโถมเข้าถล่มชายฝั่งมหาสมุทรอินเดีย จังหวัดอาเจะของอินโดนีเซีย กลายเป็นนรกบนดิน มีผู้เสียชีวิตนับแสน แม้ภาคใต้ของไทยเองจะบอบช้ำหนัก แต่ทีมแพทย์และหน่วยกู้ภัยชุดแรก ๆ ที่กระโดดขึ้น เครื่องบินมุ่งหน้าสู่ซากปรักหักพังที่อาเจะคือ คนไทย มีเรื่องเล่าของพยาบาลอาสาชาวไทยคนหนึ่ง ที่เธอกอดปลอบประโลมหญิงชราชาวอินโดนีเซียที่สูญเสียครอบครัว พวกเขาพูดคนละภาษา ฟังกันไม่รู้เรื่อง แต่สื่อสารกันรู้เรื่องด้วย น้ำตา และอ้อมกอดที่อบอุ่น เธอบอกว่า แม่จ๋า ไม่ต้องกลัวนะ ลูกอยู่ที่นี่แล้ว และเมื่อครั้งที่ไทยเจอน้ำท่วมใหญ่ปี 2554 กรุงเทพจมอยู่ใต้น้ำ ถุงยังชีพจำนวนมหาศาล ก็ถูกส่งข้ามทะเลมาพร้อมข้อความสั้นๆ ว่า จากชวาสู่สยาม เราจะผ่านมันไปด้วยกัน นี่คือสายสัมพันธ์ที่เงินตราพันล้านก็ซื้อไม่ได้ มันคือหนี้ใจที่ไม่มีวันใช้หมด แต่เรื่องราวของความรักนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่รุ่นพ่อแม่เรานะครับ เพราะในปัจจุบัน เชื้อไฟแห่งมิตรภาพนี้กำลังถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นใหม่อย่างร้อนแรง ผ่านวัฒนธรรมป๊อปที่ไม่มีใครคาดถึง หากประวัติศาสตร์และสงครามดูเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับคนรุ่นใหม่ ผมขอพาคุณข้ามเวลามาสู่ยุคปัจจุบันที่เชื่อมโยงกันด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตและความบันเทิงครับ คุณรู้ไหมครับว่าในสายตาของวัยรุ่นอินโดนีเซีย ประเทศไทยคือฮอลลีวูดแห่งอาเซียน ถ้าคุณไปเดินสยามพารากอนหรือเซ็นทรัลเวิลด์คุณอาจจะเฉยๆ แต่สำหรับวัยรุ่นจากาตา การได้มาเที่ยวเมืองไทย คือความฝันสูงสุด แต่สิ่งที่เชื่อมใจพวกเขาได้เร็ว และแรงที่สุด กลับเป็นสิ่งที่น่าขนลุก นั่นคือ หนังผีไทย เชื่อไหมครับว่า หนังผีไทยอย่าง ชัตเตอร์ กดติดวิญญาณ หรือพี่มาก พระโขนง ไม่ใช่แค่หนังทำเงิน แต่มันคือตำนานที่ทำให้วัยรุ่นอินโดนีเซียกรี๊ดสลบและหลงรักวัฒนธรรมไทย พวกเขามองว่าผีไทยน่ากลัวที่สุด แต่ก็มีเสน่ห์ที่สุด เด็กอินโด หลายคนพูดภาษาไทยคำแรกได้ไม่ใช่คำว่า สวัสดี แต่เป็นประโยคเด็ดจากซีรีส์วายหรือเพลงประกอบละคร ที่พวกเขาร้องกันได้ชัดเป๊ะ นี่คือพลังของ Soft Power ที่แทรกซึมเข้าไปในห้องนอนของพวกเขาทุกคืน แต่ปรากฏการณ์ที่สะท้อนความรักแบบคลั่งรัก ได้ชัดเจนที่สุด ต้องยกให้กรณีของลิซ่า Blackpink หรือลลิตามโนบาล คุณจำช่วงแรก ๆ ที่ลิซ่าโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์หรือถูกเหยียดเชื้อชาติจากคนบางกลุ่มในเกาหลีได้ไหมครับ กองทัพแฟนคลับที่ออกมาปกป้องเธอเสียงดังที่สุด ดุเดือดที่สุด และมีจำนวนมหาศาลที่สุด ไม่ใช่ใครที่ไหน คือ ชาวเน็ตอินโดนีเซียนี้เอง พวกเขาไม่ได้มองลิซ่าเป็นแค่ศิลปินไทย แต่พวกเขาประกาศก้องว่า นี่คือความภาคภูมิใจของอาเซียน ใครด่าลิซ่า เท่ากับด่าคนทั้งภูมิภาค ความรู้สึกแบบนี้เรียกว่าอาเซียน Pride หรือความภูมิใจร่วมในภูมิภาค มันคือความรู้สึกที่ว่า เมื่อพี่น้องของเราได้ดี เราก็ดีใจด้วยเหมือนเป็นเรื่องของตัวเอง พลังงานบวกจากคนรุ่นใหม่เหล่านี้นี่แหละครับ ที่กำลังปูทางไปสู่ความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่กว่าความบันเทิง จากหน้าจอมือถือ เรากำลังจะก้าวไปสู่การจับมือกันสร้างมหาอำนาจทางเศรษฐกิจใหม่ ที่จะทำให้ชาติตะวันตก ต้องหันมามองด้วยความเกรงขาม จากความสนุกสนานในโลกบันเทิง ผมขอพาคุณก้าวเข้าสู่เรื่องที่สำคัญที่สุด นั่นคือเรื่องปากท้อง และอนาคตของลูกหลานเราบ้างครับ คุณรู้ไหมว่าทำไมโลกตะวันตกถึงเริ่มหันมามองภูมิภาคของเรา ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป คำตอบไม่ได้อยู่ที่ทรัพยากรธรรมชาติแบบเดิมๆ แต่มันอยู่ที่การจับมือกันครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างไทย และอินโดนีเซียที่จะเขย่าโลกทั้งใบ ในขณะที่หลายประเทศแย่งชิงกันเป็นที่หนึ่ง แต่คู่หูมหามิตรคู่นี้กลับเลือกที่จะเล่นเกมที่ฉลาดกว่านั้น เรากำลังรวมพลังกันเพื่อสร้าง อาณาจักรยานยนต์ไฟฟ้า หรือ EV Empire ที่ใครก็ไม่สามารถล้มได้ ลองจินตนาการภาพจิ๊กซอว์สองชิ้น ที่ต่อกันได้อย่างสมบูรณ์แบบดูสิครับ อินโดนีเซีย พี่ใหญ่ของเรา เปรียบเสมือนเจ้าของขุมทรัพย์ยุคใหม่ นั่นคือแร่นิกเกิล ซึ่งเป็นวัตถุดิบหัวใจสำคัญที่สุด ในการผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า พวกเขามีวัตถุดิบมหาศาลที่โลกต้องการ ในขณะที่ประเทศไทย เราคือ ดีทรอยต์แห่งเอเชีย ที่มีความเชี่ยวชาญระดับโลก ในด้านการประกอบรถยนต์ และผลิตชิ้นส่วนยานยนต์มานานหลายทศวรรษ เมื่อ ราชาแห่งวัตถุดิบ มาจับมือกับราชาแห่งการผลิต สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่โรงงานธรรมดา แต่มันคือการสร้างห่วงโซ่อุปทานที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกต่างวิเคราะห์ตรงกันว่า หากไทยและอินโดนีเซียเดินเกมนี้สำเร็จ อาเซียนจะกลายเป็นศูนย์กลางการผลิต EV แห่งใหม่ของโลกทันที บริษัทยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น จีน หรือยุโรป จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องมาลงทุนที่นี่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข GDP ในกระดาษ แต่มันหมายถึงการจ้างงานมหาศาล เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะหลั่งไหลเข้ามา และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชากรทั้งสองประเทศรวมกันกว่า 350 ล้านคน เราไม่ได้กำลังแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงเศษเค้กอีกต่อไปครับ แต่เรากำลังช่วยกันอบเค้กปอนด์ยักษ์ที่จะเลี้ยงดูคนทั้งภูมิภาคได้ นี่คือวิสัยทัศน์ของสองเสาหลัก ที่จะค้ำจุนอาเซียนให้ยืนหยัดได้อย่างสง่าผ่าเผยท่ามกลางพายุเศรษฐกิจโลก มิตรภาพในอดีตคือรากฐานที่มั่นคง แต่ความร่วมมือทางเศรษฐกิจในวันนี้ คือปีกที่จะพาเราบินไปสู่อนาคตที่มั่งคั่งด้วยกันครับ บทเรียนที่ล้ำค่าที่สุดจากมหากาพย์แห่งมิตรภาพนี้ คือเครื่องพิสูจน์ว่า ความแตกต่าง ไม่ใช่อุปสรรคของการอยู่ร่วมกัน ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทางศาสนา ไทยและอินโดนีเซียได้จับมือกันประกาศให้โลกรู้ว่า พุทธและมุสลิมสามารถเป็นพี่น้องที่รักกันยิ่งกว่าสายเลือดได้ เพียงแค่เรามีความเคารพให้แก่กัน อนาคตของอาเซียนไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่มันขึ้นอยู่กับใจที่ผูกพันกันแน่นแฟ้นแบบนี้ครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่า ตราบใดที่สยามและชวายังยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ ไม่ว่าพายุลูกใหญ่แค่ไหน ก็ไม่อาจสั่นคลอนบ้านหลังนี้ได้ แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ประทับใจกับเพื่อนชาวอินโดนีเซีย หรือเคยได้รับน้ำใจจากพวกเขาบ้างไหม หรือคุณคิดว่า ในอนาคต เราควรจะร่วมมือกันทำอะไรอีกบ้าง ลองคอมเมนต์แชร์เรื่องราวของคุณด้านล่างนี้หน่อยนะครับ เพื่อให้โลกรู้ว่ามิตรภาพของเรา มันสวยงามแค่ไหน ถ้าเรื่องราวของมหามิตร นี้ทำให้หัวใจของคุณพองโตและภูมิใจในความเป็นอาเซียน อย่าเก็บความรู้สึกนี้ไว้คนเดียวครับ ช่วยกันกดแชร์วิดีโอนี้ออกไปให้ไกลที่สุด กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับรู้เรื่องราวความลับรอบโลก ที่ไม่มีใครเคยบอกคุณเป็นคนแรก สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับเรา สวัสดีครับ